มากสอง
สวัสดีค่ะ
แล้วเจ๊ครับถ้าเกิดชิดปากแปรมารับคอมมิชชั่นนี้
ตอนนี้เรามารับค่าคอมของรูทีนนะคะรูทีน
จะหอมแก้มใครครับ
ต้องต้อง ต้องทำยังไงครับ เอาอย่าลำเอียงครับ
เอาเอาเอา
เอาแล้ว
เอา
ดิเอา
เอาแล้ว
เอาสิอ่ะ
เอาเอา
เอาแล้ว
เอาสิ
เอา
กติกาใช้กับทุกคน
เอาแล้ว
อย่ายุ่งกับคนในหน้าที่
เอางี้ดีกว่า ใครมีคู่หอมแก้มเลยเอาเรามารับต่อกันมา
อ่า
เอ้
เออเอาเอา
ย
อ่า
โอ้ย
อันนี้ค่ะ ขอให้ความรักแทนก่อนนะคะ
อ่า
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ได้ heartbeat heartbeat
ที่ปากแปรยังไม่เห็นนะฮะ
หอมแก้มหรือยัง เดี๋ยวดูการรับค่าคอมมิติใหม่นะคะ
อ้าวเชิญนะครับ เดี๋ยวทยอยมาเอา
จะให้พี่หอมหรือจะให้พี่รัฐหอม
เกินไป
ทยอยมาเอานะครับทยอยมาเอานะครับ
ผัดกันหอม
โอ้ทีเดียวก็พอแล้วมั้ง
นี่
ต้องผัดกันหอม
นี่ฮะรายได้
จะได้ไหมเนอกค่ะคอมมันเดือน
เป็นรายได้ที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ
หนักเอ้ยหนักหนักด้วยนะคะตองเนี่ยหนักด้วย
พี่ครับอยากอยากทานหน้า
เขย่าหน่อยนะ
ทานด้วยก่อนเอานะครับ เพราะว่าอาหารจะมาประมาณหก
อืม
เอา
โมง
ขอบใจ
นะครับขั้นตอน
เอาโจมาทำอะไร
โจ้ละโจ้หอมแก้มไอ้โจ้หอมแก้มแทนดิ
เออ
โจ้หอมแก้มแทนดิ
เออ ไม่ครับน้องเห็น
อ่ะ
โอเค
ไอ
ค่ะ
อ่าหอมกัน
เวทีไฟไม่มี
ขออนุญาต
เลย
หันกล้องหันกล้องมาหันกล้อง
หอม หันหันกัน
อ๋อเขากำลังดูอยู่ใช่ไหม
อ่า
มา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 
อะไรค่ะ
ดู
ขออนุญาตนะคะ หอมด้วย
หอมกลับ
พี่พี่อ้อมเหิน
ต้องหอมกลับด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวค่าคอมสองร้อยทำขนาดนี้เลยเหรอ
เวทีแบบ
พี่อ้อมต้องไปดูตอนผมเต้นไอ้ไอ้นั่นนะ
เลย ดิฉันสลึงค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะค
ฮะ
อ่าใครยังไม่ได้รับคอมมิชชั่นนะครับ
ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะได้แล้วค่ะได้
เดินทาง
สองร้อยเลยนะนี่
แล้ว สองร้อยทำขนาดนี้เลย
ยินดีต้อนรับพี่ๆด้วยนะครับพี่หน่องนะนะฮะทุกคนเลย
เอางี้นะใครมีคู่
นะครับที่
ก็หอมแก้มไปเลยนะ เออเออเออ
เอ่อหลายท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับตกลงช่องใหญ่ก็ไอ้กอก Channel เปิดได้แล้วใช่ไหมกอก Channel ได้แล้วใช่ไหม
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรา
โอ้โห
ดูบรรยากาศรอบๆงานกันนะ อ๋อมีผลิตภัณฑ์หลาย
เมื่อกี้นี้
ๆ อย่างที่ร่วมด้วยนะคะ
ผลักดันช่องกอใหญ่กอ Channel ไปเข้าคนอื่นหมดเลย
อืมฮึมฮึมฮึม
นะ อ่านะครับ ไปรับคอมมิชชั่นนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูค่าคอมกันเนาะ
มีใครไปรับคอมมิชชั่นไหมครับ
เดี๋ยวเราแอบดูนิดนึงเดี๋ยวเราแอบดูนิดนึงว่าเราได้ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
กลุ่มนี้มีไหมคอมมิชชั่นมีไหม
เดี๋ยวเปิดนิดนึง
คิดว่าตัวเองได้ขายไหม
เปิด
รูทีนรูทีนขายไหม
เปิดเปิด
ขายอยู่ไหมเดี๋ยวถามให้
โอ้ พอได้ขากับเขาวอยู่ค่ะ
ให้
เอากล้องกล้อง
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
กล้อง กล้องเป็นไร
ของ
อ้าว อ๋อพลอยไปรับฮอนพลอยไปรับฮอน
อะไรนะ นัท Channel นะครับ กรุณามารับตังค์ด่วน
M M
ได้ข่าวว่าได้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ศูนย์ห้า รับลูกโอ
อ่าวันนี้ทีมงาน ทีมงานมั่งมีมามาแจกเงินรางวัลไอ้ไม่ใช่รางวัลเงินนี้เงินคอมมิชชั่นด้วย
มาแจกค่าคอมแล้วก็มาแจกลูกอม
ทองครับทองอ่า
เนี่ยบรรยากาศ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
เฮ้ย
อะไรอะไร
เอาอะไรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผิดคู่หรือเปล่าผิดคู่หรือเปล่า
แต่ผมไม่ค่อยห่วงดัมมี่ เพราะว่าข้อหาพรากผู้เฒ่าไม่มีมันมีแต่ข้อหาพรากผู้เยาว์ ผู้ใดพรากผู้เฒ่าอายุเกินกว่า 50 ปี ผู้นั้นต้องรับผิดชอบเขา
ซองหนาอยู่นะซองหนาอยู่นะ
อ่านมีใครครับ อ่านเลยนะมาวันนี้หนึ่งได้ไหมอ่านนิดนึงนะมา
เรียกเรียกรายชื่อ
ทนายสมเกียรติด้วยเหรอเอาไว้สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
โอ้พี่ธนา เก็บไว้ก่อน
เอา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 ใครบ้างแอนแฟมิลี่เหรอ
อ่าไปเลย
มา
โอ้ซองหนาเหมือนกันเนี่ยได้หลายคนแน่เนาะ
อ่าแอนแฟมิลี่ครับแอนแฟมิลี่
เอาเอาเป็นคู่ก่อนเป็นคู่ก่อน
ผู้เหรอมีใครย่าชีย่าชีมีไหม
นิดหนึ่งขอนอกเรื่องนิดนึงขอขอถามพี่สองคนนะ
ตุ้มตามมีไหมเนี่ย
อ่าไทยบ้านนอกมาไหมไม่มาเก็บก่อนมีไหมครับโกโกไลท์ครับโกโกไลท์โกโกไลท์
อ่าโกโกไลท์โกไลท์มีเลย
มีโกโกไลท์ครับโกโกไลท์โกโกไลท์ครับอ่า
มีคู่แต่มาคนเดียว
รับแทนแม่เหรอเดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงก่อนนะ มีใบมอบอำนาจมาไหม
อืม
พี่พี่รองครับ รับแทนแม่มีใบมอบอำนาจมาไหมแอน Channel
รักเธอที่สุดไหม
อ่าลุงลุงล้อเล่นนะ
แล้วเธอสุดที่รักอะ
อ่า
สุดยอดของหัวใจเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออะไรต้นจีบสาวเหรอ
จิมมี่
เปล่าครับไม่ไม่
เอาคิดจะจีบสาว
ไม่เห็น
ไม่ไม่แค่อยากรู้ความหมายเฉย
ชิดปากแปรทำไง
อ๋อ
อ่า อ่าพอลลี่
อะ
แมงทับพลู
ๆมันก็ภูมิ
ไม่มา
เอ่อแดง Channel
แดน Channel
อ่า ข้างหลังเหรอ
คุณแดง Channel คือใครเอ่ย อ่า มาเลยอ่าพี่แดงลืมไป
นี่นะครับนี่แดน Channel
อ่านะฮะพี่แดง Channel นะครับ คุณชัย Channel
ชาย Channel
ไม่มามั้ง
แม่ดากกอก
โอ้ หลายซองแล้วเนาะวันนี้เนาะ
หนอก Channel เว้ยหนอก Channel เฮ้ย
พี่น้อง Channel เลย
ใครก็ได้ช่วยพาพี่หนอกมาทีใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยพาพี่ไอ้ดำดำดำ
น้องแก้วสุดยอด
ไม่ไม่เขียนมาได้เขียนมาได้เขาอยากมาเจอพี่อ้อมตัวเป็นๆ
อะมาแล้วมาแล้ว
เขาส่งกำลังใจมาให้นะครับ
อ่าช่วยช่วยหน่อยนะหนอก Channel นะครับหนอก Channel นะครับ
เนาะ Channel
คุณหนอก Channel ครับ
สวัสดีนะครับ
ขนาดพี่หนอเริ่มสร้างรายได้แล้วนะครับรู้ไหมใช่ไหมเอาระวังนะดูดีๆนะครับ อ่า
จะทั้งคอยหน่อยหรอกเออ
ลุงวางลุงวาง
ลุงวางไม่มาครับ
พี่หนอก Channel ก็ได้คอมมิชชั่นกับเขานะเธอลุงวางครับมีลุงวางไหมครับวีออฟวีออฟ
ไม่มา
ป้าจำลอง
รอมาแล้วปะเหลือ
ป้าจำลอง โอ้โห ชุดนี้กระชากวัยไปยี่สิบกว่าปี
<laughs> ป่าจำลองมาแล้ว
แต่อย่าไปเดินแถวปู่ปาริจิตนะ ขอร้อง เดี๋ยวก็เพื่อนนางไม้นะครับ โอ้โห อ่ะแอนแฟมิลี่อยู่นี่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนาเชิญด้านในเลยครับ อ่าแอนแฟมิลี่ครับ
อ่า
อยู่ตรงนู้นเลย
ให้พรให้ศีลด้วย
ทางซ้ายเลยครับเชิญครับ
ลงทะเบียนว่าใครจะนอนหรือไม่นอน แล้วก็ลงว่าเป็นยูทูบหรืออะไรลงยัง
ที่เหลือไม่ไม่เอาใช่ไหมครับที่เหลือไม่เอาใช่ไหม
ถามเขาด้วยไม่น่าจะเต็มแล้วผู้ชายอาจจะนอนกับผู้ชายหรือเปล่า
ยังไม่มีใครมา ที่เหลือไม่มีใครมาเลยมา
อืม แต่ก็ต้องลงทะเบียนเผื่อได้ของ
นะครับอ่าเริ่มจับจองเก้าอี้ก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะอด
เริ่มจับจองอะน่าจะครบแล้วเนาะคนที่มาได้รับซองเดี๋ยวเราจะไปหามองนั่งเรามองนั่งเราก็อยู่ข้างใน
มีเก้าอี้นั่งนะ นะ อ่าตอนนี้ก็คือเหลือแต่ชุดที่ที่ยังไม่เห็นนะครับชุดที่ผมดูอยู่นะครับเครื่องอันนี้ไม่ค่อยติด เชิญนะครับ เชิญด้านในนะครับ ระหว่างนี้ก็
โอ้งานงาน
นะครับ ถ่ายทอดสดได้ เอ่อได้ข่าวว่า
EQ for FC
ได้ข่าวว่าคราวที่แล้วที่ถ่ายทอดสดไปติดแดงกันหมดเลยใช่ไหมนะฮะโอ้โห
เอาความสนุก เอาความสนุก
เอาเพลงเอาเพลงพวกเอ่ยไอศิลปินดังๆไม่เอา เอาเฉพาะภูเพลงภูไทยเหรอ อ่าถ่ายทอดสดบรรยากาศไปก่อนนะครับ เพราะว่า เออก็อาหารยังไม่มาต้องรอนิดนึงนะครับ ขนมกินก่อนนะครับ ได้กุญแจห้องหรือยัง
อะ สำหรับเรานั่งโต๊ะนี้นะคะนั่งโต๊ะนี้แล้วทีนี้นั่งโต๊ะนี้
เดี๋ยวเอาตรงนู้นได้เลยนะครับ ก็นอนๆแถวๆพี่เนี่ย ถ้าเมาแล้วอย่ากลับ
อะ
เชื่อพี่ คือถ้าดื่มแล้วอย่ากลับ
อืม
นอนห้องไหนก็ได้ ยกเว้นนอนห้องใกล้ๆห้องเบอร์สิบ
คืออะไร
เพราะว่าห้องเบอร์สิบไม่ค่อยน่าไว้วางใจ นะเออเดี๋ยวได้ห้องเบอร์ไหนอย่าไปบอกเขานะ อย่าไปวางวางใจนะห้องเบอร์สิบ
อะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ
อ่า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า
อะไร?